สวัสดีครับ เคยนึกภาพโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็ก และการเรียนรู้ที่สนุกสนานไหมครับ อากาศที่สะอาดถือเป็นรากฐานสำคัญของสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดีเลยนะครับ รู้ไหมครับ ว่าอากาศที่ไม่สะอาดส่งผลเสียต่อสุขภาพของเด็กนิกได้มากแค่แค่ไหน จากการศึกษาพบว่าอากาศที่ไม่ดีอาจนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ และเพิ่มการแพร่กระจายของเชื้อโรค ยิ่งในโรงเรียนที่เด็กๆอยู่ใกล้ชิดกัน การรักษาความสะอาดของอากาศจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ลองคิดดูนะครับ เด็กๆมักจะจับโต๊ะเก้าอี้ของเล่น และสิ่งของต่างๆรอบตัว พื้นผิวที่ใช้ร่วมกันเหล่านี้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีเลยครับ การทำให้พื้นที่เหล่านี้ปลอดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตรายจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง และนี่คือที่มาของ Bioxigen เครื่องฟอกอากาศ และฆ่าเชื้อโรคจากอิตาลี ที่ช่วยกำจัดไวรัสแบคทีเรียและเชื้อราทำให้อากาศรอบตัวนักเรียนปลอดภัยต่อการหายใจ ด้วยเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับเด็ก Bioxigen จึงเหมาะสำหรับโรงเรียนเป็นอย่างมาก โรงเรียนที่ใช้ Bioxigen พบว่าอัตราการเจ็บป่วยลดลงอย่างมาก และคุณภาพอากาศโดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฟังเสียงจากคุณครูที่ไว้วางใจ Bioxigen เพื่อสุขภาพของเด็กๆกันครับ
หลังจากติดตั้ง Bioxigen ห้องเรียนของฉันรู้สึกสดชื่นขึ้น และนักเรียนก็มีสุขภาพดีขึ้น
คุณครูท่านหนึ่งกล่าวอย่างพึงพอใจ อากาศที่สะอาดไม่ใช่แค่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่มันคือสิ่งจำเป็นต่อความเป็นอยู่ที่ดี และการเรียนรู้ของเด็กๆ เลือก Bioxigen เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับอนาคตของเด็กๆ เพราะจุดเริ่มต้นที่ดีนำไปสู่อนาคตที่สดใส สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ โอ เอ bioxigen dot thailand หรือเว็บไซต์ bioxigen thailand dot com.